อืม ต่อไปเรามาถึงฝั่งจานไฟ
อือฮึ
นะการประกอบ จานไฟเอ้ยประกอบฝาครอบจานไฟ อ่า เราก็จะประประกอบเฟือง เฟืองสตาร์ท นะครับ เราก็เอาด้าน เล็กลงล่าง แล้วก็ใส่สลักลงไป แล้วก็เช็คดู อ่า หมุนคล่องตัวไหม หมุนได้ คล่องตัวเสร็จปุ๊บ อ่า เราก็เช็คดูประเก็น แล้วก็มีบูชสองตัว แล้วก็ใส่ฝาครอบเข้าไป อย่าลืมห่วงนะตัวบน นี่ห่วงจะอยู่ตรงนี้ เอาไว้ล็อกสาย ด้านบน เจอเยอะพวกขวางโลกทั้งหลาย
อืม ถ้ามีคอมเมนต์ถ้ามีคอมเมนต์หัวควยทำไมครับ
ตัว มันก็ต้องมี น้ำเน่าบ้างอะไรอย่างนี้ ธรรมดา
หาอะไรไม่ดูแท้ๆยังมีคอมเมนต์หัวควยอีก แย่จริงๆ อยากเห็นในพวกนี้มันทำเองบ้างอะ
เขาอาจจะเป็นระดับเทพแล้วก็ได้เขาเลยกล้ากล้าพูด
เทพทูอะเทพทูอะ
เพราะว่า
เติมเยอะ
เพราะว่า skill
skill คีย์บอร์ดแรง
skill คีย์บอร์ดเขาแน่น อืมโอเค เห็นไหมสองที่
แปลว่าสองจังหวะ
อืม อ่า น้ำมันที่เราใช้วันนี้นะครับ เอลนะครับ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ
ครับ
เหมาะสำหรับเมืองไทยที่แสนร้อน ร้อนกว่านี้ก็พระอาทิตย์แล้วพี่น้อง
ของดีครับ
อืม
ราคาย่อมเยา
ใช้ดีช่วยบอกต่อนะฮะ ใช้ไม่ดีไม่ต้องบอกนะ
อืม อากาศขนาดนี้ยังจะมาใช้เบอร์สามสิบสี่สิบบ้าบอไปแล้ว ยิ่งลดรอบสูงๆขนาดนี้
บอกเลยว่า
พัง
มีคำเดียวคือพัง
ไม่ไม่มีคำชับ ไม่มีคำว่าชับละลายครับรุ่นนี้ มีแต่ตอนน้ำมันไม่มีครับ ชาร์ปละลายแน่นอน
อืม รอบนี้เราประกอบจริง ชโลมเข้าไป อย่างไม่ใยดี
เพื่อการหล่อลื่นขีดสุด ชักขึ้นชักลงสิ
อืม อ่า อาจจะบอกไปเมื่อคลิปที่แล้ว เรามาทวนกันอีกที แคม ไอ ดี นะครับ จะไม่มีร่อง
แม่งทวนเอาใหม่เลยครับ เอาใหม่เลย
อืม อ่า แคม ไอ ดี จะไม่มีร่อง นะ นี่เราก็วางลงไป
แล้วแคมผู้หญิงมีร่องไหมครับ
มีสิครับ
อืม
อย่าสิบแปดบวกดิครับ เด็กนักศึกษาอะไรเขาดูกันเยอะแยะเลยฮะ
สิบแปดบวกต้องไปเรียกมาอีกสิบแปดคนเพื่อดูคลิปนี้
นี่ แคมไอเสีย แคมไอเสียมีร่อง
อืม
อ่า สังเกตง่ายๆ ได้ อ่า โอเค
อ่ะ
อ่า การวางแคมนะครับ ประกอบแคม ก็จะมี mark ให้เราดูนะครับ ทั้งหมดสามที่ ที่แรกเลย ที่ขาดไม่ได้คือ mark สองทีนะครับ จังหวะ สูบสองขึ้นสุดนะครับ กับ mark ที่เพลาลูกเบี้ยวนะครับ หรือว่าแคม เอ่อ ฝั่ง อี เอ็กซ์ จะขนานกับฝานะครับ อยู่ทางด้านไอเสีย ตรงนี้จะมีเขียนว่า อี เอ็กซ์ ถ้าเกิดเป็นโรงงานเขาจะขีดขาวๆไว้ให้นะครับ เพื่อง่ายต่อการตรวจสอบนะครับ ฝั่ง ไอ ดี ก็จะเป็น ไอ เอ็น นะครับ ขนานกับฝาสูบนะครับ จะตรงขอบตรงนี้พอดี ถ้าเกิดเราถอยมามองไกลๆเนี่ย ก็เกือบจะเป็นเส้นตรงเลยนะครับ ถ้าเกิดใส่ผิด ใส่ผิดมันก็จะไม่ตรงนะครับ อาจจะสตาร์ทติดหรือสตาร์ทไม่ติด
อยู่สตาร์ทแล้วพังก็ได้
นะครับ อ่า อาจจะเป็นวาล์วคดเลยก็ได้นะครับ ถ้าใส่ผิด
ลองมาทำวาร์โค้ดกันดูไหมครับ
อืม
ลองใส่ผิดให้ดูสิ
อืม ถ้าโอกาสหน้าได้มีโอกาสทำเครื่อง อี อาร์ นะ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดู มันจะคล้ายๆกันนะ แต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวในการประกอบ
ประกอบทุกรุ่นครับ
อืม
ที่มีเครื่องยนต์ เครื่องบินทำไหม
อ่า เครื่องบินไม่ทำครับ ทำทีเดียวเป็นยานอวกาศไปเลยนะครับ อืม อ่า สำหรับผู้ที่ดูคลิปของเรานะครับ ก็ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับ
ไม่ชอบก็ไม่ต้องดู
สามารถ <laughs> สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ใต้คลิปนะครับ แต่ก็อย่าเกรียนเลยนะ ขอร้อง
เดี๋ยวไม่เปิดให้คอมเมนต์ซะเลยนี่
มี มีหลายคลิปที่ทำคลิปมาแล้วก็ปิดไม่ให้คอมเมนต์นะครับ แต่เราเปิดกว้างครับ เราใจดี เราใจกว้าง เรารับฟัง
ใจกว้างด่าเขาสาดเลยนะครับ
เรา
ยับ มียับอ่ะ
เรารับฟังทุกคอมเมนต์นะครับ อันนี้ก็ การประกอบแบบบ้านๆนะ แต่มาตรฐานโรงงานนะครับ เครื่องมือเครื่องมือก็อาจจะไม่พร้อมดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ บอกเลยว่า ไม่แพ้ ศูนย์ใหญ่ๆหรือโรงงานแน่นอนนะครับ มาตรฐานการประกอบ เดียวกันเลย อืม นี่ ไอ เอ็น อี เอ็กซ์ วางประกบลงไป อืม ฟังเสียงชัดเจน ต่อไป เราจะใส่ ประกบแคมนะครับ ไอเสีย แต่ตอนนี้มันยังกระดกอยู่ เห็นไหม มันยังกระดกอยู่ ทำไงให้มันง่าย เราก็หมุนถอยหลังไปนิดนึง อืม ให้มันมีจังหวะหลีกกันนะครับ อ่ามันก็จะกดลงไป เราก็จะใส่ง่ายขึ้น เป็นวิธีที่ ง่ายและรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องลุ้นว่าแคมจะหักไหม นะครับ แคมหัก บอกเลยว่าเรื่องใหญ่
แพงไหมครับ
หลักร้อยครับ ไม่เกิน ไม่เกินแปดร้อย
แคมอะนะ
จริงๆฮะ ถูก
ถูกมากเลยอะ
ถูกครับ ถูก
อืม
ที่รู้ราคาเพราะอะไร เพราะว่ามีคนทำหักมาแล้ว
อืมน่าสนใจเอาไปพอกเล่นทำแคมแต่ง
อ่า เราก็ตึงมือไว้ก่อน ใช้ตัวทีตึงมือ เดี๋ยวเรามาอัด ขันปอนอีกทีหนึ่ง อ่า มาแล้วประแจปอนเหมือนเดิม เราก็จะขันปอนตามเลขนะครับ ที่เขาได้ปั๊มเอาไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่า ว่าไป หนึ่ง สอง สาม สี่
เออมีคลิปที่แล้วก็ถามครับประแจปอนเท่าไหร่ซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่
ห้า หก
ซื้อไหนครับ
ซื้อ ตามร้านขายพวก
แล้วตัวนี้แพงไหมครับ
เอ่อ ตัวนี้ซื้อมา สามพัน กว่าบาท
อืม
ยี่ห้อซาต้านะครับ
มันเป็นเอาไว้สายเสียบฮาร์ดดิสก์ใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าโคราชซื้อที่ไหนครับ
โคราชเหรอฮะ อันนี้ซื้อร้าน ร้านสอนะครับ แถวเทคนิค แล้วก็มีร้านจักรวาล อีกร้านหนึ่งอยู่แถวแยกบิ๊กซีนะครับ
เซวันก็มีครับ
เซเว่นก็มีครับ
ตัวใหญ่ตัวเล็กมีหมด
มีหมดนะฮะ ก็คุณภาพสมราคาครับ
คุณภาพตามราคา
อ่า ตามราคานะ ของแพงก็ ก็คุณภาพดีไป หรือร้านบุญทงบุญไทยอะไรก็
ถ้าเป็นดิจิมอนผมมีขายนะครับเอาอีกแล้ว
อ่า ดิจิมอน
ราคาสี่พันเบา
ขายของอีกแล้ว
ๆถูกนะไม่แพง
โฆษณาแฝงเรื่อยนะเราเนี่ย
เดี๋ยวมีแฝงเยอะกว่านี้สวิตช์ไฟวงไฟเบรกก็มีขาย
อ่า ใครอยากฝากลงฝากร้านอะไรก็
อืม
ได้นะ ใต้ ใต้คลิป เรามาถึงจุดนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อืม ใส่ตัวโซ่ ต่อไปเป็น อ่า การประกอบตัวดันโซ่นะครับ
อืมใส่เลยครับ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดของใหม่ก็จะมีมาร์คสีเอาไว้ ฝั่งนี้ ก็ให้หันออกด้านนอกนะครับ ความจริงแล้วมันด้านไหนก็ได้แหละ ฟรีสไตล์ แล้วก็เอาไขควงนะครับ
หมุนไปทางไหนครับ
หมุนไปทางตามเข็มนาฬิกานะครับ ตามเข็มนาฬิกาตัวดันโซ่มันก็จะหดเข้ามานะครับ แล้วเราก็สามารถใส่น็อตยึดได้ จริงๆมันจะมีสลักล็อกไว้นะ แต่ว่าไม่ได้เอามาวันนี้ ไม่ได้เตรียมตัว เราก็เช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ บิดออกมาสักเล็กน้อยแล้วก็ปล่อย นะครับ ไม่ต้องไป บิดเพิ่มนะครับ ปล่อยอิสระเลยนะครับ ตัวโซ่จะทำงานเอง แต่ถ้าเกิดมี
ทำงานนะครับ
อ่า นั่นแหละ ตามที่เห็นนะ แต่ถ้าเกิดมันมีเสียงดัง ก็แสดงว่าโซ่คุณอะเสียแล้ว พอเราใส่ตัวโซ่เสร็จปุ๊บ เราก็ เช็คมาอีกครั้งหนึ่ง โดยการ ขยับนะครับ มาไว้ด้านหน้าคืนนะครับ เมื่อกี้เราหมุนถอยหลังไปแล้วนิดนึงนะครับ เพื่อใส่ฝาปิด ฝาประกบแคมนะครับ ให้ง่ายขึ้น พอเราใส่เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็หมุนย้อนกลับมานะครับ เราก็เช็ค อีกครั้งหนึ่ง ว่าอยู่ในตำแหน่งไหมนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ถ้าตรง สามอย่างที่ผมบอกเนี่ย ไม่มีพังแน่นอน นะครับ ปิดฝาแล้วนะ ก็จะมีเขาเรียกประเก็นช่องหัวเทียน สองอัน ใส่ลงไป วางแปะ แล้วก็มี อ่า ประเก็นฝาครอบฝา อันนี้เราจะใช้กาว ปกติเราใช้ กาวดำนะฮะ เรามีที่ดีกว่านั้นอีก เป็นกาวสีเทา เนื้อครีมสวยงามมาก
โฆษณาอีกแล้ว
ดูนะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ
มีขายไหมครับ ราคา inbox <laughs>
ราคาไม่กลัวครับ กลัวเขาไม่เอามาขาย อันนี้รู้จักกันเขาเลยให้มาใช้นะครับ เวลาเราทาเราทาที่แค่หัวมุมเล็กน้อยนะครับ นิดเดียวพอ
เพื่อ
กันรั่วครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ไม่ได้รั่วหรอก
นึกว่านึกว่าให้มันอยู่เฉยๆให้มันอยู่กับฝาครอบวาล์ว
เหมือน ไม่ครับ ไม่เกี่ยวครับ ไม่ทาก็อยู่ครับ
งั้นก็ไม่ต้องทาดีกว่า
ครับ เหมือนเขาทาไว้นะครับ เพื่อป้องกัน บางที่บางเจ้านะครับ ล่อทามาซะเต็ม โอลิงไง เต็มฝาเต็มอะไรไป สงสารฮะ สงสารคนที่ทำต่อ มันขูดยากรู้ไหม อืม ก็กดลงไป มันจะมีล็อกของมันอยู่ นี่ เห็นไหม นี่จะมีเหลี่ยมของเขานะ เราก็กดลงไปให้เข้าเหลี่ยม ถ้าเป็นไปได้นะครับ ทุกครั้งที่เปิดฝาควรจะเปลี่ยนใหม่ ก็จะดีนะครับ หรือไม่เปลี่ยน ก็ได้ครับ อ่า เสร็จปุ๊บ เราก็นำฝาของเราประกบลงไปนะครับ ทีนี้ เพื่อป้องกัน เอ่อ ประเก็นช่องหัวเทียนนะครับ มันปิ้นหรือเปล่านะครับ เราเอามือล้วงลงไป มันจะรู้สึกคมๆอะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันมีความรู้สึกคมๆอยู่แสดงว่า ตำแหน่ง นะครับ ถ้าเกิดล้วงไปแล้วไม่เจออ่ะ นั่นแหละ แสดงว่ามันหลุด เราก็ เปิดฝาออกแล้วก็ใส่ใหม่เข้าไป
โอเค